สวัสดีครับ น้องนะญีบทำอะไรเอ่ย
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
จะกำลังแปะ
อ่ากำลังเล่น ปั้มยางนะ ปั้มตรายางไหนแบบไหน
แล้วก็อันนี้ก็สีชมพูสีชมพูแล้วอันนี้ก็สีเหลืองสีเหลือง
อ่ามีสีชมพูกับสีเหลืองนะอ่าให้ดู อันนี้เป็นปั้มตรายางนะครับท่านผู้ชมนะ
เวลาที่เวลาเอาไปติดกระดาษ
สำหรับ เอาเอาไปติดที่กระดาษ ติดยังไงติดยังไง
นี่เวลาแบบนี้
อ่า
แบบนี้
เอาปั้มตรายางแล้วก็ไป
นี่ทำแบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็เอาไปจุ่ม
เอาไปจุ่มในไปจุ่มในหมึกนะ
แล้วก็แล้วก็ไปจุ่มในกระดาษ
อ๋อแล้วก็ไปแปะในกระดาษนะไปทับในกระดาษนะ ว้าวมีมีรูปอะไรบ้างมีรูปอะไรบ้างดู
นี่มีลูกทั้งหลายตัว
อ่ามีรูปหลายชิ้นอยู่นะหลายอันอยู่นะดู
อันนี้ก็มีรูปหลายอันอยู่
อ่า อ่าดูเห็นไหมอันนี้เป็นรูปแบบวงกลม
นี่อยู่แล้วก็รูปแบบไหนเขาติดสติกเกอร์
ไหนแบบไหน
นี่นี่ นี่
อ๋อแบบนั้นนะ ไหนทำให้ท่านผู้ชมดูอีกนะเล่นเลยเล่นเลย
เวลา เราใครไปแปะตรงนี้
อ่าเดี๋ยวนี้มีหมึกด้วยนะครับท่านผู้ชมดูเห็นไหมอ่า
นี่มันก็แดงไปแล้ว
อ่านิ้วแดงไปแล้วน้องนะญีบเล่นจนนิ้วแดงแล้วเอาเปิดฝาเลยเปิดฝาก่อน
นี่เราเปิดขวานี้ทำนิ้ววันนี้แล้วก็ แล้วก็ทำนิ้ววันนี้แล้วก็เปิดมา
อ่าเปิดมาเอาเปิดทั้งสองเลยมีหมึกนะ หมึก
แล้วก็ทำนิ้ว แบบนี้แล้วก็เปิดมา
อ๋อทำแบบนั้นนะท่านผู้ชมดูเห็นไหม
บอกว่าเปิดเบาๆ
อ่าเปิดเบาๆนะ อ่าวิธีการเล่นเล่นใหม่เอาเล่นให้ท่านผู้ชมดูใหม่
มือแปะ
อ่าเมื่อกี้เล่นเต็มแล้วนะอ่าไม่ได้ถ่ายตอนที่เพิ่งจะแกะนะเมื่อกี้
เป็นวงกลม นี่ เอาของสีชมพูไปแปะตรงนี้แล้วก็ไปแปะ
อ่า
แล้วก็แล้วก็เอาไปแปะ
เป็น เอาไป
ตรงนี้
ไปจุ่มแล้วก็มาแปะ
แล้วก็แปะตรงนี้
อ่าสวยมากไหนดูดูหน่อยดูหน่อย
เราต้องแปะกระดาษนี้นะ
อ่าครับ เอารูปอื่นบ้างเลยเอารูปอื่นบ้างอ่า
ใช่
เอารูปดาวไหมดาวสีชมพู
โอเค
นี่นี่ดาวสีชมพูอยู่นี่
โอเค
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ดาวอันนั้นไม่ใช่ดาว นี่ดูดูด้วยอ่าเป็นดาวเออใช่ เอาไปจุ่มในหมึกนะไปจุ่มในหมึกแล้วก็ มากดทับนะตรงนี้ ดู โอ้เห็นชัดไหม
ใช่
อ่าเห็นชัดเลยสวยมาก
เราก็เมียไปอยู่บนดาวนั่นแล้วก็ใช้ก็แล้วก็ไปแปะ
อ่าไปแปะนะ
แล้วก็แปะตรงนี้มันขึ้นมา
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน